มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น QTC นะครับ QTC หรือว่าบริษัท QTC Energy Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว QTC นะครับเป็นผู้ให้บริการด้านผลิตและจำหน่ายหม้อแปลงไฟฟ้าตามคำสั่งซื้อของลูกค้าแล้วครับ แล้วก็ยังให้บริการเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้าครบวงจรทั้งตัว Maintenance Service ด้วยนะครับ ตัวรายได้นะครับ ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว สาม สองพันยี่สิบสาม กับ คิว สาม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวกำไรลดลงเยอะเลยนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับรายได้กำไรลดลงเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ QTC นะครับหนี้สินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year งบไม่ค่อยสวยนะครับทำให้ พี อี โดดไปที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่าเลยนะครับ ก็แปลผลง่ายๆก็ซื้อเข้าไปราคานี้ก็แต้มต่อน้อยมากครับ ลงทุนไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีคืนทุนเลยครับ ถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ แต่ถ้ามองจาก พี บี วี Book Value เทียบ Asset ที่มีก็ยังถือว่าต่ำ book นะครับ เคสนี้ได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เท่านะครับ พี บี วี น้อยกว่า หนึ่ง ก็ถ้าเทียบ Asset ที่มีก็ซื้อได้ต่ำ book ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองครับ ดี อี Ratio ก็โดดเด่นนะครับหนี้สินทุนต่ำนะครับ เคสนี้ได้น้อยกว่า หนึ่ง ก็คือได้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เท่าเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าหนี้สินทุนต่ำเช่นนี้ก็น่าจะยืนระยะได้พอสมควรนะครับ ยิวปันผลยังมีมาให้ที่ สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ต้องรอลุ้นงบพลิกฟื้น turnaround นะครับสำหรับสาย วี ไอ นะครับ ถ้างบพลิกฟื้น turnaround แรงๆก็หุ้นอาจจะขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเจ้ามือที่แท้จริงของตลาดก็คือผลประกอบการนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่เป็นสาย วี ไอ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของพื้นฐานแล้วก็งบการเงินไตรมาสรายไตรมาสกันดูนะครับ แต่เมื่อใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันเพื่อที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำเงินสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำยาวๆนะครับ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรตอนที่ MACD น้ำเงินตัดแดงลง แล้วก็ปรากฏ histogram แท่งสีแดงแท่งแรกนะครับ ก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับกำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ